Spass haben oder Spass machen สองคำนี้ใช้ยังไง haben oder machen เดี๋ยวอธิบายให้ฟังค่ะ มาดูคำว่า der Spaß ก่อน คำนี้เนี่ยใช้ได้สองความหมาย ความหมายแรกก็คือสนุกเพลิดเพลิน enjoy เคยได้ยินคำว่า viel Spaß ไหมก็คือขอให้สนุกขอให้เพลิดเพลินขอให้ enjoy เป็นคำอวยพร เวลาเพื่อนใครจะไปไหนขอให้เขาสนุกขอให้เขา enjoy หรือขอให้เขาไปเที่ยวอะไรอย่างสนุกสนานอะไรเงี้ย viel Spaß นะคะ ความหมายที่สองของไอ้คำว่า der Spaß นอกจากจะหมายถึง enjoy เพลิดเพลินสนุกแล้วเนี่ย มันยังหมายถึงที่เขาเรียกว่า Scherz oder etwas nicht ernst nehmen etwas nicht ernst meinen อะไรก็ตามที่มันเขาเรียกว่า nicht ernst คือไม่ได้ซีเรียสไม่ได้จริงจังนะคะ ภาษาพูดภาษาบ้านๆของเราคือล้อเล่นน่ะ just kidding ล้อเล่นขำๆ ตลกตลกเป็นเรื่องสนุกขำๆ เป็นเรื่องล้อเล่นนะคะ การใช้คำนี้ มาดูตัวอย่างกัน Spass haben ใช้ในกรณีที่ตัวเรานะคะมีความรู้สึกเพลิดเพลินนะคะสนุกสนาน เช่นนะคะตอนนี้ครูนั่งอยู่นั่งดื่มด่ำ drink นะคะเมาส์มอยคุยกับเพื่อนอย่างสนุกสนานเลยกินไป drink ไปนะคะมีความสุขมีความเพลิดเพลิน enjoy กับบรรยากาศตรงนี้มากตัวเรา Ich habe เห็นไหมใช้ Spaß haben Ich habe total Spaß คือฉันเนี่ยโคตรมีความสนุกมีความ enjoy เลย ได้อยู่กับเพื่อนๆ ทีนี้มาดูคำว่า Spaß machen คำนี้นะคะจะใช้งานในรูปแบบของ dative คืออะไรมันทำให้เรานะคะมีความสุข มีความสนุก มีความเพลิดเพลิน มีความ enjoy ยกตัวอย่างสถานการณ์เมื่อกี้ คือนั่งอยู่ในปาร์ตี้กับเพื่อนๆ Ich habe total Spaß ก็คือเราเนี่ยมันมีความสุขนะคะมีความเพลิดเพลิน มีความ enjoy ทีนี้ไอ้ปาร์ตี้เนี้ยมันทำให้เราเนี่ยนะคะมีความสุข มีความสนุกนะคะ Die Party นะคะ macht mir เห็นไหมใช้ในรูปของ dative นะคะ total Spaß เห็นไหมก็คือปาร์ตี้เนี่ยมันทำเนี่ยให้เรานะมีความสุข มีความสนุก มีความเพลิดเพลินนั่นเอง หรือนั่งคุยกับเพื่อนโอ้ยเพื่อนคนนี้คุยไปเมาส์ไปหัวเราสนุก หัวเราะคิกคักเลยนะคะ เอ้ยแกทำให้ฉันสนุกกว่าอะไรอย่างเงี้ย Du machst mir Spaß เห็นไหมก็คือเพื่อนมันทำให้เราสนุกนั่นเอง ทีนี้มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะของคำว่า der Spaß นะคะที่บอกว่าเป็นเรื่องของอะไรที่ nicht ernst nehmen etwas nicht ernst meinen นะคะคือไม่ได้ซีเรียสไม่ได้จริงจัง หรือในลักษณะที่เป็นเขาเรียกว่า Scherz นะคะก็คือในเรื่องของโจ๊ก ตลก การล้อเล่น ขำๆ นั่นเองนะคะอ่ะมาดูตัวอย่าง เช่น เพื่อนมาบ้านจอดรถไว้หน้าบ้าน อยากจะแกล้งเพื่อนว่าเฮ้ยรถแกไฟไหม้เพื่อนนั่งอยู่หลังบ้านเรียกตะโกนเฮ้ยแกแกรถแกไฟไหม้รถแกไฟไหม้เพื่อนตาลีตาเหลือกออกมาดูรถกูไม่เห็นเป็นไรเลย เราก็บอกเพื่อนว่าแค่ล้อเล่น Das war nur Spaß ฉันแค่ล้อแกเล่น Das war nur Spaß นะคะ just kidding ก็คือแค่ล้อแกเล่นนั่นเองนะ ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้จริงจัง คือเป็นเรื่องตลกขำๆ หรือนะคะ เราจะบอกว่า ich mach nur Spaß ich mach nur Spaß นะคะ ก็คือฉันก็แค่ล้อแกเล่นเท่านั้นเอง ทีนี้เพื่อนไม่สนุกไม่ตลกด้วย ich habe keinen Spaß นะ เพื่อนไม่ตลกด้วย คือไม่สนุกด้วย ไม่ตลกด้วย ไม่รับมุกด้วย ich habe keinen Spaß เออคือไม่ตลก ไม่รับมุก ไม่สนุกด้วยในสถานการณ์ที่บอกว่ารถไฟไหม้เนอะออกปะเอาล่ะทุกคนทีนี้ก็รู้แล้วนะว่า Spass haben ใช้ยังไง Spass machen ใช้ยังไง และ der Spaß เนี่ยมันมีความหมายอะไรได้บ้าง ไปลองใช้งานกันดูค่ะ